หัวเทียนเปลี่ยนเองได้ไม่ต้องเข้าอู่เข้าศูนย์ให้เสียเวลาประหยัดเงินด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนหัวเทียนรถยนต์นะครับ การเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสน กิโลเมตรเราต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเครื่องยนต์มันจะสั่น รอบเดินเบามันจะสะดุด ใช้ไปนานๆเนี่ยคอยหัวเทียน เสียไปด้วยนะครับ ถ้าคอยหัวเทียนเสียเนี่ยมันก็จะค่าซ่อมมันจะแพงกว่านะครับ คอยหัวเทียนจะแพงกว่าหัวเทียนสำหรับราคาหัวเทียนเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอะไหล่ รถยนต์นะครับสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือบล็อกหัวเทียนนะครับบล็อกหัวเทียนตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นด้ามแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เป็นบล็อกประแจเบอร์สิบนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้าน ยี่สิบ บาทนะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนหัวเทียนได้แล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ ไม่พลาดทุกความรู้ที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
นี่คือชุดหัวเทียนทั้งสี่หัว เราจะเริ่มถอดจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ อันดับแรกให้เราถอดสายไฟออกก่อนนะครับโดยกดที่ปุ่มนี้ กดลงแรงๆนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ นี่นะครับ กดแรงๆแล้วก็ดึงออก ดึงออกทั้งหมด เสร็จแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ หมุน ทำให้ครบทั้งสี่ตัว พอมันหลวมปุ๊บเราก็ใช้มือหมุนออกได้เลยครับ ครบสี่ตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออกมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคอยหัวเทียนนะครับ คอยหัวเทียนจะมีทั้งหมดสี่ตัว ก็ดึงออกมาให้หมดเลย เสร็จแล้วนะครับก็ใช้ บล็อกหัวเทียนนะครับ มันจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับเราต้อง ดันดันขึ้น ดันตรงนี้ขึ้นนะครับ อ่า แค่นี้ก็ได้ละ ครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็หมุน หมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ อ พอมันล้มหลวมแล้วก็ใช้มือหมุนได้เลย อ่านี่หลุดแล้ว ดึงบล็อกหัวเทียนออกมาเสร็จแล้วเราก็ใช้ เบ้าหัวเทียนนะครับที่เป็นคอยหัวเทียนเนี่ย เสียบลงไป เพื่อที่จะดึงหัวเทียนขึ้นมานะครับ กดลงไปนิดนึงนะครับใช้แรงกดนิดนึงเสร็จแล้วหัวเทียนจะติดขึ้นมานะครับ ติดมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าหัวเทียนมันจะดำ มันจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วมันก็จะทำให้เครื่องยนต์สะดุดนะครับ ตัวนี้เราก็ ถึงเวลาเปลี่ยน สำหรับตัวที่สอง สาม สี่ก็ทำ ลักษณะเดียวกันนี้นะครับ เมื่อถอดออกทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับเราก็ เอาหัวเทียนอันใหม่เนี่ยสวมเข้าไปใน คอยหัวเทียนนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแทนของเดิม เวลาใส่ลงไปนะครับให้กดลงแล้วก็หมุน หมุนไปทางด้านขวานะครับเสร็จแล้วก็ดึงขึ้น มันก็จะหลุด เสร็จแล้วเราก็ใช้บล็อกหัวเทียน ตามลงไปนะครับ นี่นะครับให้ลงร่องเสร็จแล้วเราก็หมุนหมุน หมุนให้ตึงมือนะครับ ตึงมือเสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควง ไขควงหมุน หมุนพอตึงๆมือ เสร็จแล้วเราก็ดึงออก ก็ทำเหมือนกันทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เมื่อใส่หัวเทียนเสร็จแล้วเราก็ ประกอบคอยหัวเทียนเข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไปทีละตัว เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตนะครับ พอใช้มือหมุนจนตึงมือเสร็จแล้วเราก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ แจเบอร์สิบหมุน หมุนให้ตึงมือนะครับ หมุนแค่ตึงมือพอ เสร็จแล้วเราก็ประกอบ สายไฟเข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย
ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ